คำเตือน คลิปนี้ไม่มีสาระใดๆ เป็นคลิปพูดเรื่อยเปื่อยเท่านั้น ภาพจะดูหรือไม่ดูก็ได้ ฟังแค่เสียงก็เข้าใจ และหากพบคอมเมนต์ที่ไม่สุภาพ แอดจะลบทันทีนะครับ สวัสดีชาว CabalMobile ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผมนะครับ ช่อง MR179 เนาะวันนี้อยู่กับการพูดไปเรื่อยนะครับ EP ที่ 3 เนาะคือ วันนี้เนี่ย จริงๆมันจะมีปัญหาปัญหาเรื่องบอทเนี่ยต้องบอกว่ามันไม่ได้เพิ่งเกิดใช่ไหมปัญหาเรื่องบอทเนี่ยมันไม่ได้เพิ่งเกิดนะครับ มันเกิดมานานแล้ว มันเกิดมาตั้งแต่ patch แรกๆเลย ช่วงแรกๆที่เรามีปัญหากันเนี่ยคือไอ้ map สิงโต Undead Ground นะครับ Undead Ground ที่คุณต้องไป quest ช่วงประมาณสัก80กว่าไปตีสิงโตเก็บเขี้ยว เก็บเลือดอะนะ ถ้าใคร quest มาเนี่ยมันจะนึกออกใช่ไหมมันก็จะมีปัญหาเรื่องบอทมาตั้งแต่ตรงนั้นแล้ว แต่ว่าบอทตรงนั้นเนี่ยมันจะเป็นประมาณว่าใช้บอทเนี่ยใช้ auto อันนี้ใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยที่มันเป็นปัญหาขึ้นมาก็คือมันจะเป็นโปรแกรมใช่ไหมมันจะแบบเป็น warp เลยใช่ไหม warp warp เลย ซึ่ง เมื่อก่อนอะถ้าเรา search ใน YouTube เนี่ยเราจะเห็นพวกช่องที่โปรโมทบอทนะครับนะมันจะเห็นเลยนะ เมื่อก่อนมีตอนนี้ไม่รู้ว่ามีอยู่หรือเปล่าเพราะว่าแอดไม่ได้สนใจแล้วก็ส่วนใหญ่ส่วนตัวก็คือเห็นแล้วก็จะกดรายงานอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าไม่ค่อยจะชอบใจสักเท่าไหร่นะกับบอทประมาณนี้นะครับ ไม่ใช่บอทเดี๋ยวบอกว่าโปรดีกว่ามันคือโปรแหละนะครับนะมันคือโปรแหละ แล้วก็ถามว่าทำไมมันเยอะนะครับ ถามว่าทำไมมันเยอะเนี่ยคือ ส่วนตัวแอดมองว่านะส่วนตัวนะบอกเลยว่าส่วนตัวอันนี้คือเป็นความคิดของแอดคนเดียวนะครับ ก็คือราคาเงิน M นะครับ คือราคาเงิน M ของเกม Cabal ที่เราเล่นอยู่เนี่ยดูจะถูกนะ ดูจะถูก แต่คนซื้อเยอะนะครับนะเพราะว่ามีแอดมีไปขายบ้างเงี้ยก็หมดนะ หมดทุกรอบนะครับ มันคือเงิน M อ่ะ มันออกง่ายมากเว้ย มันออกง่ายมากเพราะว่าคนเราอ่ะ เพราะว่าคนที่เล่นเกม Cabal อ่ะ มันมีกำลังซื้อเยอะมากครับ เพราะนั้นมันก็เลยเป็นอีกหนึ่งอย่างอ่ะที่แบบว่าล่อแบบ ได้เงินอ่ะว่างั้นเถอะ เล่นเกมได้เงินใครไม่อยากทำบ้างนะ ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็อย่างที่สองเนี่ย ที่นึกออกเลยคือบอทมันหาง่ายนะครับ แอดไม่ชี้เป้าแล้วกันนะครับ ไม่ชี้เป้าแล้วกัน แต่พูดได้คำเดียวมันหาง่ายจริงนะครับ มันหาง่ายมากเนาะ แล้วก็อย่างที่3เนี่ย ต่อให้แบบว่ามีการแบนเกิดขึ้นใช่ไหม อันนี้แอดไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขามีการแบนหรือเปล่านะ ต่อให้ว่ามีการแบนเกิดขึ้นอ่ะแต่ด้วยความที่ ID มันสมัครง่ายครับนะ ID มันล็อกอินได้ทั้ง Facebook ใช่ไหมแล้วก็ Google เนาะ คือ ID มันสมัครง่ายอ่ะโดนแบนไปก็โดนแบนตัวเด็กอ่ะใช่ไหม โดนแบนตัวเด็กโดนแบนตัวบอท นะครับแล้วก็ มันก็สมัครใหม่เรื่อยๆมันก็แบบสแปมขึ้นมาเรื่อยๆมันไม่จบไม่สิ้นว่ะพูดได้คำเดียวว่ามันต้องอยู่ที่ตัวของคนใช้แต่เงินไม่เข้าใครออกใครอันนี้เข้าใจทุกคนเนาะมันพูดยากครับ เรื่องนี้พูดยากมากเว้ย คือถ้าถามว่าแอดแก้เป็นไหมบอกตรงไม่เป็นนะไม่ได้เก่งเรื่องโปรแกรมนะครับเล่นเกมเป็นอย่างเดียวนะเรื่องโปรแกรมอะไรเงี้ยโอ้เลิกนะครับไม่เป็นเลย ตอนนี้เนี่ยมันก็จะมีบอท ออกมาหลายๆแบบนะครับแต่หนักสุดก็บอทวาร์ปอะ แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นตัวฟอร์สกันใช่ไหมเท่าที่เห็นกันก็คือเป็นตัวฟอร์สกัน ซึ่งนั่นแหละส่วนใหญ่แล้วถามว่าเอามาทำอะไร คือเอามาบอทหาใบดงใบดันหาไอ ของคราฟแน่นอนนะครับ แถมมันไม่ต้องลงทุนเว้ยนึกถึงสภาพเราสร้างตัวเด็กขึ้นมาหนึ่งตัวใส่ของกากๆได้เงินอ่ะ ไม่ต้องลงทุนเลยนะ ใส่ของแบบ เน่าๆมากแล้วก็ มันก็ตีมอนได้ด้วยความที่มันเป็น F ด้วยความที่มันเป็น FG อยู่แล้วด้วยมันแรงนะเว้ย FG อ่ะ นะครับ มันก็เลย เป็นอย่างที่เห็นเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ เข้ามาในตอนนี้นะครับเดี๋ยวแอดสลับให้ดูมันจะมีเรื่องอีกอย่างหนึ่งใช่ไหมในตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวสลับไปดูนะครับเนี่ย ประกาศเนี่ย ประกาศมันบอกว่ามันจะ ปรับ ราคาของไอเทมในเกมนะครับตาม นโยบายการเก็บภาษีแวต เนาะ ก็คือ มันจะขึ้นราคาเนี่ยง่ายๆว่ามันจะขึ้นราคาแหละเมื่อก่อนเนี่ยเราเติม29 Force Gem เนี่ย เราจ่าย29 บาท นะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยเราเติม29 Force Gem เนี่ยเราจ่าย35 บาทนะครับ เติม50ใช่ไหมก็จ่าย69อย่างเงี้ย เฮ้ยแล้วมัน ราคามหาโหดมาก บอกตรงว่าแพงจริง แพงจริงซึ่งจะมีผลกระทบหรือเปล่าแอดว่า น่าจะมีอยู่บ้างแต่ว่าต้องบอกเลยว่าไม่ใช่แค่เกม Cabal นะครับที่โดนมันโดนกับทุกเกมนะแล้วก็ไม่ใช่แค่ฝั่ง iOS นะครับที่มันเขียนว่า App Store เนี่ย ไม่ใช่แค่ฝั่ง iOS นะครับเพราะว่าฝั่ง Android เนี่ยถ้าใครติดตามเกมอื่นอยู่บ้างเนี่ยขึ้นแล้วนะครับ ขึ้นแล้วนะ ขึ้นทุกเกมนะครับขึ้นทุกฝั่ง บอกเลยว่าการขึ้นราคา item shop ครั้งนี้เนี่ยแอดว่า ราคาหลายๆอย่างมันราคาไอ ของหลายๆอย่างสมควรปรับเลย คือ ยกตัวอย่างเลยพรีเมียมนะครับคือพรีเมียมอ่ะรู้สึกตั้งแต่วันแรกแล้วว่าไอ้330มันแพง นะ330อ่ะมันแพง หรือ จริงๆอ่ะ มันจริงๆอ่ะมันควรปรับราคาแล้วก็มันควรจะมีพรีเมียมใหม่สำหรับแบบ สายฟาร์มอ่ะ ไม่เอาได้ไหมไอ้เพิ่ม EP 100อะไรอย่างเงี้ย ไม่เอาได้ไหมแต่ขอแบบ ขอสายฟาร์มอ่ะ สายฟาร์มอ่ะ drop rate อ่ะ ได้อยู่ นะไอ้ บล็อก drop rate อ่ะก็โอเคนะครับเนี่ย drop rate กับบล็อก drop rate อ่ะ EP คูณอ่ะไม่เอาบางคนมาตันแล้ว นะ บางคนมาตันแล้วมันไม่ได้ใช้นะครับเนี่ย เหมือนแอดช่วงก่อนที่จะอัพ Overlord เนี่ย บอกตรงว่า คือมันต้องเติมพรีเมียมอ่ะเพื่อเอาค่าไอ้นี่โดยเฉพาะเลยเว้ย drop rate เนี่ย เพราะอะไรเพราะฟาร์มเจ มีแค่นั้นจริงๆนะครับ คือฟาร์มเจเนี่ยคุณจะหา drop rate 60% อย่างเงี้ยคุณจะต้องไปหาที่ ถ้าไม่คุณไม่เอาพรีเมียมนะคุณต้องมาหาที่ถั่ว superior นะครับ แล้วถั่ว superior เนี่ย1วัน106เพชรทุกคน ลองกด30วันดูสินะ แล้วก็ถ้าว่าเอ้ยพี่กดถั่วพัดก็ได้ถั่วพัดมัน30นะครับเนี่ยมัน30แล้วกดสัก30วันอย่างเงี้ย416นะครับ เฮ้ย คือแบบ ยังไงพรีเมียมก็ถูกกว่าเห็นไหม330แต่ว่าพอแบบว่า มันขึ้นราคาไอ้ตรงนี้มันจะ เวลาเราเติมพรีเมียมต่อเดือนเนี่ยมันจะไม่ใช่330แล้วไง ซึ่งมันจะแพง กว่านั้นอ่ะมันจะตีไป 400-500 เลยอ่ะ เฮ้ยแล้ว ไม่ไหวนะ 400-500 ต่อเดือนอ่ะ ส่วนตัวเอสไม่รอดนะ ไม่ไหวจริงนะครับ ถ้าถามว่าไม่มีพรีเมียมอ่ะ ฟาร์มเจได้ไหมบอกตรงๆไม่ได้ นะครับขาดทุน ยับยับเลยคนที่ฟาร์มเจตัวเปล่าเนี่ยขาดทุนจริงนะครับ อย่าไปลงเลยเสียเวลามาก ลงไป9เว็บยังไม่กำไรเลยนะ เนี่ยก็ตอนนี้ไม่รู้ว่าทางทีมงานทาง Developer เขาจะเอายังไงเหมือนกันนะครับอันนี้เราก็ต้องรอดูกันต่อไปนะแต่ ส่วนตัวนะครับ หวังว่าทางทีมงาน คงจะมี feedback อะไรบางอย่างให้ผู้เล่น นะ อย่างเราสบายใจนะครับในหลายๆเรื่องนะครับ โอเคครับก็ วันนี้แหละ มีเท่านี้นะครับ ย้ำอีกทีว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของแอดทั้งหมด นะครับนะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของแอดทั้งหมดเลย นะครับส่วนใครคิดเห็นยังไงนะครับคอมเมนต์ไว้ที่ข้างล่างได้นะครับ ขออย่างเดียวไม่หยาบนะครับหยาบลบทันทีนะครับไม่หยาบเนาะ ขอบคุณมากครับวันนี้นะบ๊ายบายทุกคน